อย่างไหมคะ
ทุกอย่างทีนี้ว่ามันจะสะดวกในวันเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าจะมี นักท่องเที่ยวจาก ที่ต่างๆมาเที่ยวตลาดน้ำด้วยก็เลยถือโอกาสเปิดให้เฉพาะเสาร์อาทิตย์แต่ถ้าเกิดวันธรรมดา ถ้ามีญาติโยมมาเป็นหมู่คณะที่จะมาขอ เยี่ยมชมหรือว่าบูชาสักการะก็เปิดให้ชมตาม ที่ขอมา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นปีที่เริ่มต้น มีตลาดน้ำกัน ก็มีการประชุมชาวบ้านทั้งอบต.และทางวัดที่ศาลาวัด ว่า อยากจะให้พื้นที่เนี่ย มี คนเข้ามามากๆมากขึ้นเดี๋ยวให้รู้จักพื้นที่นี้ให้มากขึ้นก็เลย มีดำริกันว่าควรจะจัดตั้งเป็นตลาดน้ำเพื่อดึงดูด ความสนใจของประชาชนรอบทิศได้ แล้วก็จะได้มา ช่วยกันทำนุบำรุงดูแลพระศาสนาไปในตัวด้วย ซึ่งว่ามันก็เป็นความร่วมมือร่วมใจของ ชาวบ้านด้วยเพราะชาวบ้านที่นี่จะเป็นชาวสวน ไม่ได้มีอาชีพค้าขายมาก่อนสินค้าก็จะเป็นสินค้าพื้นบ้านที่ทำเอง เป็นเป็นตลาดน้ำที่จะอนุรักษ์แนวธรรมชาติเพราะเราจะอยู่กับธรรมชาติมีต้นไม้เยอะ แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ ทรง มีมีพระราชดำริเกี่ยวกับพื้นที่ กระเพาะหมูหรือว่าพื้นที่บางกระเจ้านี้ให้เป็นพื้นที่สีเขียว เพื่อเป็น สร้างอากาศบริสุทธิ์ให้กับคนกรุงเทพเพราะว่าลมจากอ่าวไทยพัดผ่านกระเพาะหมูนี้หรือว่าบางกระเจ้านี้ก็จะเข้าสู่กรุงเทพ ก็ทำให้กรุงเทพมีอากาศดีขึ้นหรือว่าช่วยให้มีออกซิเจนมากขึ้น
สุดท้ายนี้ค่ะพระอาจารย์อยากให้พระอาจารย์ฝากข้อคิดถึงผู้ชมทางบ้านสักเล็กน้อยค่ะ
ก็เจริญพร ข้อคิดที่อยากจะฝากให้ผู้ชมทางบ้าน ได้ใช้ชีวิตหรือว่านำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันก็คือ ให้ รักและหวงแหนธรรมชาติเพราะว่า เราก็เป็นธรรมชาติแล้วก็ต้อง อิงอาศัยอยู่กับธรรมชาติอย่างเช่นน้ำหรืออากาศเป็นต้น ถ้าช่วยกันรักษา น้ำอากาศก็เท่ากับช่วยดูแลรักษา ตัวเราเองให้มั่นคงปลอดภัยและ ทำให้ลูกหลานของเราหรือว่าเยาวชนของเรา มีสังคม หรือว่าชุมชนตลอดจนประเทศชาติ ที่สวยงามแล้วก็น่าอยู่น่าอาศัยปลอดภัย ยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ขอเชิญชวนกันในเรื่อง อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ความเป็นธรรมชาติ ขอเจริญพร
นมัสการขอบพระคุณค่ะ ความร่วมแรงร่วมใจและความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาของชาวบางน้ำผึ้งส่งผลให้มีการทนุบำรุงพุทธศาสนาและวัดบางน้ำผึ้งในมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะหวังว่าความเลื่อมใสศรัทธาเหล่านี้จะคงอยู่ตลอดไปวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะปิดท้ายจากข้อคิดดีๆของกอเขาสวนหลวงที่ว่าเมื่อจิตนิ่งทิ้งสังขารญาณหยั่งรู้สงบอยู่รู้ว่างระหว่างขันธ์พระพุทธรู้จริงสิ่งสำคัญปล่อยวางขันเฉพาะหน้าไม่อาลัยค่ะและกลับมาพบกับรายการแสงธรรมส่องทางได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ